บทกลอนฝากเตือนภัยพิบัติโลก จากหลวงปู่เทพโลกอุดร แจ้งไว้แก่หลวงปู่ภารตะฤาษีในวงเล็บ บัวขาว ขอยกกลอนสอนใจในยามยาก ช่วงลำบากไว้เป็นอุทาหรณ์ โลกทั้งโลกกำลังจะสั่นคลอน เพื่อสะท้อนผลกรรมคนทำมา จากวันนี้ต่อไปภายภาคหน้า ในไม่ช้าวิบากกรรมวิ่งเข้าหา ให้โหยหวนคร่ำครวญแสนเวทนา คนทั่วล่าต่างล้มหายตายเป็นเบือ หากไม่เชื่อให้เฝ้าดูจะรู้สึก ต้องสะอึกเมื่อไม่มีสิ่งใดเหลือ ทุกวันนี้มีใช้อย่างเหลือเฟือ จะไม่เหลือให้ใช้ในบัดดล คนหลายคนวกวนเพื่อเสพสุข ไม่เคยทุกข์ร้อนใจให้ขัดสน เฝ้าเอาเปรียบเบียดเบียนหมู่ผู้คน ไม่เคยสนเวรกรรมมันมีจริง ไม่ว่าใครใดๆในโลกนี้ ชั่วหรือดีทุกเยาว์วัยชายหรือหญิง สัจธรรมเท่านั้นคือความจริง ทุกสรรพสิ่งหนีไม่พ้นผลของกรรม คนคิดดีทำดีย่อมมีสุข พ้นกองทุกข์ชีวีไม่แปรผัน พาพ้นทุกข์สิ้นวิบัติในฉับพลัน บุญเท่านั้นที่หนุนนำคนทำดี ผิดกับคนที่ทำผิดและทำพลาด ต้องถึงฆาตบาปกรรมซ้ำเป็นผี ครั้งอยู่ดีมีสุขไม่ใฝ่ดี พอจะม้วยชีวีแล้วใฝ่บุญ กุศลหนุนบุญใดไหนจะช่วย มีแต่ซวยเท่านั้นที่เกื้อหนุน เกิดเป็นคนไม่เคยคิดตอบแทนคุณ จะเอาบุญที่ไหนมานำพา อีกไม่นานก็ถึงกึ่งพุทธะ เป็นจังหวะรอยต่อศาสนา สิ่งทุกสิ่งย้อนกลับสู่เวลา ทรัพย์ไร้ค่าคนยึดจิตอภิญญา ถิ่นกาขาวยาวนานจะผันผ่าน พระศรีอานอริยะเมตไตรเข้ามาหา ศรีวิไลใฝ่ธรรมทุกเวลา เทวดาปกป้องตลอดกาล อยากอยู่ดีมีสุขถึงยุคนั้น ต้องช่วยกันสร้างกรรมดีไว้สืบสาน ภัยพิบัติโลกสลายอีกไม่นาน สิ้นคนพาลเหลือคนดีไม่กี่คน คำยืนยันปู่ฤาษีภารตะ ให้สละอย่ายึดมั่นอย่าสับสน ให้รู้ไว้ภัยจะถึงทุกตัวตน ให้ทุกคนหลบลี้หนีออกมา การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะบังเกิด จำไว้เถิดจะสิ้นยุคกลุ่มเศรษฐี ที่คดโกงฉกฉวยจนได้ดี จะสิ้นทีหมดท่าพาตรอมตรม บาปและกรรมตามซ้ำไม่ย่อหย่อน กินหรือนอนเดินนั่งช่างขื่นขม ถึงรวยทรัพย์เคยยิ่งใหญ่ยิ่งระทม ก็จะล้มจมดิ้นสิ้นกันไป ฟ้าจะร้องคำรามสุดหวั่นไหว ธรณีจะโกรธเป็นฟืนไฟ พระพรายไซจะถาโถมโจมตีเรา พระคงคาจะไหลบ่าหุ้มเปลือกโลก ดาวนอกโลกพุ่งชนคนอับเฉา ให้รีบลุกและตื่นเถิดพวกเรา รีบเดินหน้าถึงธรรมค้ำชีวา ภาคกลางหนึ่งใต้หนึ่งพึงจำไว้ จมอยู่ใต้คงคาแน่หนักหนา พื้นแผ่นดินคลุมด้วยน้ำสุดลูกตา ชาวประชาไร้แผ่นดินสิ้นชีพวาย เหนืออีสานตอนล่างต่างรันทด แผ่นดินลดหดหูไม่รู้หาย เหลือก็น้อยคนบุญที่รอดตาย นอกนั้นไซไร้ชีวิตวิบัติภัย บนท้องฟ้ามืดมนฝนห่าใหญ่ ห่อหุ้มไว้เจ็ดราตรีอรุณฉาย สัตว์เล็กใหญ่ดับดิ้นแทบวอดวาย ที่ไม่ตายกลายเป็นพิษปลิดชีพกัน พายุลมสลาตันนับว่าร้าย ก็ไม่วายต้องแพ้ลมกำหัน ฝนที่ไหนพัดที่ใดตายฉับพลัน ไม่มีควันมีแต่พิษชีวิตวอดวาย หลังจากนั้นคนที่เหลือจะแปลเปลี่ยน บำเพ็ญเพียรภาวนาไม่ขาดสาย ทุกข์และโศกโลกมนุษย์จะผ่อนคลาย ศรีอริยเมตไตรจะบรรเจิดเกิดขึ้นพลัน สร้างมนุษย์สร้างโลกให้ผุดผ่อง ตามครรลองศรีวิไลให้เฉิดฉัน สิ้นทุกโศกโรคภัยไม่โรมรัน จิตเท่านั้นที่วัดใจให้อยู่ยืน ทรัพย์เงินทองก่ายกองเต็มไปหมด ช่างรันทดไม่มีค่าเท่าผ้าผืน สิ่งที่หาและใฝ่ทุกวันคืน ที่ยั่งยืนคือจิตผ่องอำไพ อาศัยกรรมทำดีช่วยชูค้ำ ให้ได้นำสู่พิญญาหน้าสดใส ทั้งอิ่มเอิบอิ่มกายอิ่มจิตใจ พระยาธรรมนั้นไซคือกฎเกณฑ์ หากไม่เชื่อสิ่งที่กล่าวชาวโลกเอ๋ย จำไว้เลยนี่คือแท้แน่หนักหนา เฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงทุกเวลา จะรู้ว่าเริ่มตั้งเขาเข้าสู่การ พายุโหมน้ำท่วมแผ่นดินไหว โลกทั้งใบไม่แน่นไร้แก่นสาร ธาตุดินน้ำลมไฟถูกรุกราน จากวิญญาณการอดีตกรีดทำลาย คนทั่วโลกจะพบภัยพิบัติ สารพัดปัญหาให้แก้ไข ทั้งเรื่องโลกเรื่องคนจนวุ่นวาย แก้อย่างไรก็ไร้ค่าพาล้มครืน เป็นด้วยเหตุอาเพศโลกใบนี้ ถูกย่ำยีจากมนุษย์สุดทนฝืน มุ่งทำลายล้างผลาญทุกค่ำคืน ไม่อาจฝืนขืนปล่อยไว้ใจโลกตรม จากหลวงปู่ภารตะฤาษีในวงเล็บ บัวขาว ผู้ประพันธ์ คุณทิติศักดิ์ทิติพงษ์ทัพ